สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอนะคะ จะนำเสนอเมนูกระดูกหมูผัดกะปิคั่ว เมนูนี้รับรองความอร่อยนะคะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากเอากระดูกหมูเนี่ยนะคะไปต้มนะคะ เคี่ยวไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีหรือ ยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำขึ้นพักไว้ หมูที่ได้ก็จะนุ่มนะคะ นำขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไป คั่วกะปิก่อนค่ะ โดยเริ่มจากเอาน้ำมันใส่เล็กน้อยนะคะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับเนี่ยแหละค่ะ ลงไปนะคะ ด้วยสัดส่วนที่เท่ากับกะปิเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิค่ะ เราก็จะผัดกะปิแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกะปิของเราเนี่ยหอมนะคะ โดยเติมน้ำลงไปเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คั่วจนเขาแห้งอะค่ะ แล้วกะปิของเราเนี่ยจะเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนแห้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาผัดกระดูกหมูได้เลยค่ะ โดยใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอากะปิที่เราคั่วเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ให้กะเท่าๆกับปริมาณของกระดูกหมูของเราด้วยค่ะ นะคะ แล้วเราก็เอาลงไปผัดในน้ำมันแบบนี้ ผัดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็เอากระดูกหมูลงไปได้เลยค่ะ ผัดรวมกับกระดูกหมูนะคะ ในระหว่างที่ผัดเราจะใช้น้ำนะคะ เป็นตัวเชื่อม ให้กะปิซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ โดยเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะ เติมน้ำลงไปทีละน้อยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ จากนั้นก็ปรุงได้เลยค่ะ โดยใส่ซอสหอยนางรมนิดเดียวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ อย่างละนิดนะคะ เพราะว่ากะปิเราเค็มอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะเพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมนิดนึงค่ะ แล้วตามด้วยพริกค่ะ ซึ่งพริกนี้ก็คือใส่เพื่อสีสันนะคะ แล้วก็ออกรสนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำพอคลุกคลิกค่ะ ไม่ต้องกลัวเสียรสชาตินะคะ เพราะว่ากะปิของเราเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ สูตรนี้รับประกันความอร่อยนะคะ เพราะทำแล้วคนทานทานเกลี้ยงจาน ไม่เหลือแม้แต่น้ำเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หมูก็จะนุ่มเปื่อยได้ที่ค่ะ แล้วรวมกับรสชาติของกะปิ อื้อหือ คลุกข้าวสวยร้อนๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจรสชาติเมนูนี้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ